สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งและใช้งาน muOS Custom Firmware กันนะครับ ใครที่สนใจ Custom Firmware ตัวนี้อยู่มารับชมกันได้เลย ในขณะนี้เครื่องเกมที่รองรับ muOS Custom Firmware ก็จะมีแค่เครื่องเกมจาก anbernic ที่ใช้ชิป เอช เจ็ดร้อย นะครับ เริ่มต้นมานะครับ ผมแนะนำให้ format card micro SD ก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งในการ format ผมแนะนำให้ใช้โปรแกรม SD Memory Card Formatter ดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ในช่อง description ด้วย โดยเมื่อเราเข้าไปที่เว็บไซต์นี้แล้วให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Windows ถ้าเพื่อนๆใช้ Mac ก็ดาวน์โหลด for Mac ไป พอคลิกเสร็จมาหน้านี้ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม Accept เพื่อดาวน์โหลดได้เลย พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราจะได้ไฟล์ .zip มานะครับ ก็ทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อย เราเข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ ทำการติดตั้งโปรแกรม ก็ไม่มีอะไรคลิก next next ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมเคยติดตั้งไปแล้ว ผมก็จะไม่ติดตั้งซ้ำละ จากนั้นก็เปิดโปรแกรม SD Formatter ที่เมื่อกี้เราเพิ่งลงไปขึ้นมา เลือกไปที่ Micro SD Card ของเรานะครับ ตรงนี้เป็น Quick Format นะ แล้วก็ Quick Format ได้เลย เท่านี้ตัวการ์ดของเราก็พร้อมแล้วสำหรับการติดตั้ง muOS Custom Firmware นะครับ ทีนี้เรามาดาวน์โหลด muOS กันครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ muos dot dev นะครับ หน้าแรกเลยก็คลิกปุ่ม Download here แล้วก็ไปที่ Release นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์เวอร์ชันล่าสุดก็คลิกเข้าไป จากนั้นก็เลือกดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ให้ตรงกับรุ่นของเครื่องเกมที่เรามีนะครับ ก็สังเกตตรงชื่อไฟล์ อย่างอันนี้จะเป็น อาร์ จี สองแปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ อาร์ จี สามห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็เลือกดู สำหรับในคลิปนี้ผมจะติดตั้งบน อาร์ จี สามห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส พี ผมก็จะดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ถ้าไม่สะดวกดาวน์โหลดทางนี้จะดาวน์โหลดผ่าน Torrent ก็ได้นะครับ ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ Torrent แล้วก็เลือกไฟล์ Torrent ที่เราจะดาวน์โหลด จะดาวน์โหลดวิธีไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราจะได้ไฟล์ image dot gz มา ไม่ต้องแตกไฟล์นะครับ เสร็จแล้วกลับไปที่เว็บไซต์ muos dot dev อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่เมนู Help Installation เลื่อนลงมาตรงเมนู Flashing ก็เลือกโปรแกรมที่เราจะใช้ Flash ไฟล์ Custom Firmware ลงใน เอส ดี Card ของเรา ก็เลือกตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัด สำหรับคลิปนี้ผมจะใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ Raspberry Pi Manager ก็คลิกเข้าไปที่ GitHub เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรง Asset ก็ดาวน์โหลดตัว image จุด exe มา นี่ตัวนี้ก็กดเปิดขึ้นมานะครับ มันจะให้เราติดตั้งก่อนก็ติดตั้งไปเลย แล้วคลิกปุ่ม Finish นะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกที่ Choose Device เลือก No Filtering ตรงเมนู Operating System ก็คลิก Choose โอ เอส เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ คลิก Use Custom เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ไฟล์ Image ที่เมื่อกี้เราดาวน์โหลดมา Choose Storage ก็เลือกไปที่ Micro เอส ดี Card ของเรานะครับ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Next ตรงนี้เลือก No นะครับ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Yes จากนั้นก็รอมันทำงานสักครู่ครับ มันจะเขียนไฟล์ Image ลงในการ์ดของเราให้พอถึงหน้าจอนี้ก็คลิกปุ่ม Continue นะครับ กดปิดโปรแกรม และถอดการ์ดนำไปเสียบที่เครื่องเกมของเราได้เลยครับ เอาการ์ดกลับไปเสียบที่เครื่องนะครับ แล้วลองกดเปิดเครื่องดู ในการบูตครั้งแรก ให้เราตั้งค่าเลือกโซนที่ใช้งานก่อนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น Asia Bangkok นะ เสร็จแล้วก็ตั้งวันที่เวลานะครับ พอตั้งเสร็จแล้วก็กด B back กลับมานะครับ เพื่อเซฟ จากนั้นก็รอระบบมันบูต ตรงนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงถ้ามาถึงหน้าจอนี้ก็แปลว่าเราติดตั้ง muOS Custom Firmware เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ในเครื่องของเราจะยังไม่มีเกมนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเกมลงใน muOS เราไม่จำเป็นต้องถอดการ์ดนะ สามารถเชื่อมต่อเครื่องเกมกับคอมพิวเตอร์ผ่านสาย ยู เอส บี-C ได้เลย แต่ว่าเราต้องตั้งค่าก่อนด้วยนิดหน่อย โดยไปที่ Configuration นะครับ General Setting ไปที่ Advanced Setting นะครับ ยู เอส บี Function เลือกเป็น เอ็ม ที พี แบบนี้ เสร็จแล้วก็กด B Save ได้นะครับ จากนั้นพอเราเปิด This พี ซี หรือว่า File Explorer เราจะเห็นว่ามี Drive อาร์ จี สามห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส พี ขึ้นมาแล้วลองเข้าไปดู นี่ก็จะเป็นการ์ด เนี่ยครับ โฟลเดอร์ ROM ก็เอาไว้ลงเกม ซึ่งเราจะกล่าวถึงในลำดับถัดไปนะครับสำหรับการลงเกมใน muOS นะครับ ก็เข้าไปที่ตัวเครื่อง จะมีโฟลเดอร์ ROM อยู่นะ ทาง muOS เขาให้อิสระมากนะครับ เราสามารถตั้งชื่อโฟลเดอร์ยังไงก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจัดระเบียบของมันเอง อย่างโฟลเดอร์ เอฟ ซี ของผมก็คือ Famicom นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ Copy ไฟล์มาใส่แค่นั้นเอง อ่า เดี๋ยวผมลองทำให้ดูอีกสักเครื่องหนึ่งแล้วกัน อ่า ผมทำเกม พี เอส พี นะครับ ก็สร้างโฟลเดอร์ พี เอส พี ขึ้นมา แล้วก็เอาไฟล์เกม พี เอส พี มาวางไว้ที่นี่ ก็ Copy มาวางแค่นี้เลยครับ ง่ายมากๆ พอ Copy ไฟล์เกมเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปที่ Explore Content เนี่ย ก็จะขึ้นมาแล้ว ลองเปิดดูสำหรับการใส่ปกเกมนะครับ ก็ง่ายๆ ไปที่การ์ดของเรานะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ muOS เสร็จแล้วก็ info ตามด้วย Catalog ในนี้จะมีเครื่องเกมทั้งหมดที่ muOS สามารถเล่นได้นะครับ เราจะเอาปกเกมมาใส่ไว้ในนี้ อย่างเช่น Game Boy เข้ามาจะมีอยู่ สาม โฟลเดอร์ มีกล่อง ภาพ preview แล้วก็ข้อความ วิธีการวางไฟล์ก็ง่ายๆนะครับ อย่างเช่นภาพบล็อก ก็จะเป็นกล่องใช่ไหม ก็จะเป็นภาพกล่องแบบนี้นะครับ ส่วน preview ก็คือภาพภายในเกม สุดท้ายเป็น text จะเป็นข้อความนะครับ เป็นคำอธิบายเกมนั่นแหละ โดยส่วนตัวผมคิดว่าวางแค่ภาพกล่องก็พอนะครับ มันจะค่อนข้างง่าย แต่ถ้าเพื่อนๆอยากวางให้ครบก็แล้วแต่เลย สิ่งสำคัญก็คือชื่อไฟล์นะครับ จะต้องตรงกับชื่อ ROM ด้วย อ่า เดี๋ยวลองดูนะ ดูชื่อไฟล์เกมของผมนะครับ Adventure of Star Saver พวกโคลอน ลูกน้ำ เว้นวรรควงเล็บอะไรอย่างนี้ก็ต้องตรงเป๊ะนะครับ แบบนี้ภาพปกมันถึงจะขึ้นนะครับ ไฟล์ภาพพวกนี้หาจากไหน จริงๆ ภาพพวกนี้ก็หาได้จาก Google นะครับ แต่ว่าลองนึกภาพว่าถ้ามีเป็นร้อยเกมเนี่ย เรามานั่งหาทีละรูปตายเลย ผมจะมาแนะนำวิธีหาภาพปกง่ายๆนะครับ ให้ไปที่เว็บ skraper dot net เว็บนี้นะครับ แล้วคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด อันนี้จะเป็นโปรแกรมสำหรับหาภาพปกอัตโนมัตินะครับ อันนี้ผมก็ดาวน์โหลด for Windows เพราะว่าผมทำบนระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะได้ไฟล์นี้มาก็ทำการแตกไฟล์ จะมีไฟล์เยอะๆแบบนี้แหละ คลิกที่ skraper ui จุด exe นะครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆมี ไอ ดี ของเว็บ Screen Skraper ก็ล็อกอินได้เลย โดยเพื่อนๆสามารถสมัครบัญชีได้ฟรีนะครับ โดยเข้าไปที่เว็บ screen scraper dot fr เว็บเป็นภาษาฝรั่งเศสก็จริง แต่ว่าก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็เข้ามาแล้วกด Register ไปนะ แล้วก็กรอก User Password ที่ต้องการใช้ไปนะครับ สมัครให้เรียบร้อย แล้วเอา ไอ ดี มาล็อกอินที่นี่ได้เลย ประโยชน์ของการใช้บัญชี Screen Skraper นะครับ โดยถ้าเพื่อนๆสมัครแล้ว ลองกดไปที่ปุ่ม Support Us นะครับ จะมีให้บริการทิปอยู่ ทิปขั้นต่ำหนึ่งยูโรนะครับ ก็ สามสิบหก บาทต่อเดือน พอทิปแล้วมันจะช่วยเพิ่มความเร็วในการดาวน์โหลดปกนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมีเกมไม่เยอะแบบ ร้อยสองร้อย เกม ไม่ถึงพันเกมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องสมัครก็ได้ มันก็ยังรอไหว แต่ถ้าเกิดต้องการลงเกมทั้งหมดในระบบ ซึ่งมันก็ สามสี่ หมื่นเกมเลยนะครับ ก็แนะนำว่าจ่ายเถอะ สามสิบหก บาท แป๊บเดียวก็โหลดเสร็จละ มันโหลดไวขึ้นมากจริงๆ พอล็อกอินเสร็จแล้วเราจะเข้ามาสู่หน้าจอนี้นะครับ ก็รอมัน loading resource นิดนึง ตรงนี้ก็จะใช้เวลาอยู่หลายนาทีเหมือนกันนะครับ ไปชงกาแฟรอได้เลย พอมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาหน้าจอนี้ ให้เราเลือก Generic Emulation แล้วก็คลิกปุ่ม Next นะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ตำแหน่งที่เราเก็บไฟล์เราบนการ์ดของเรา อันนี้เราต้องถอดการ์ดกลับมาเสียบที่คอมพิวเตอร์นะครับ ไม่สามารถเชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี ซี ได้ เสร็จแล้วก็โอเค อ่ะ มันเจอตามนี้แล้วเราก็คลิกปุ่ม Next นะครับ คลิกปุ่ม Next นะครับ เราจะมาหน้าจอแบบนี้ พอเข้าสู่หน้าจอนี้แล้วนะครับ สังเกตฝั่งซ้ายก่อน อันเนี้ยมันขึ้นไม่ครบนะครับ เพราะว่าผมลงเกมของเครื่อง PlayStation เอาไว้ด้วย ก็ให้เราคลิกที่ปุ่มบวก แล้วก็เลื่อนหาเกมของเครื่อง Play Console Portable มันจะแยกหมวดหมู่เอาไว้นะครับ อ่าเนี่ย PlayStation พอเลือกเสร็จแล้วก็โอเค ทีนี้เราก็มาเลือกตำแหน่งที่เราเก็บ ROM ก่อน ดูตรงแท็บ Game and Front End นะครับ ผมก็จะไปที่ ROM แบบนี้ ก็ทำอย่างนี้ให้ครบทุกอันนะครับ ถ้ามันถูกแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนค่าอะไร อย่าง PlayStation เนี่ย มันน่าจะผิดอยู่ ลองเช็คอีกที เนี่ยผิดจริงด้วยเนี่ย ก็มาเลือกให้ถูกนะครับ เราโอเค พอเลือกครบแล้วนะครับ เสร็จแล้วไปที่ Media ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าประเภทของรูปภาพที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ มี Manual กับ Image Mix ซึ่งผมจะปรับนะครับ เพราะว่าผมอยากได้แค่ภาพกล่องเกมเนาะ ก็คลิกอันนี้แล้วเลือกลบ แล้วก็เลือกปรับค่าตรงนี้ ประเภทของ Media ผมเลือก Image ฝั่งขวา ผมเลือกเป็น Box ทู ดี นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วตรงนี้ปรับว่าจะให้รูปภาพเนี่ยดาวน์โหลดไปเก็บไว้ที่ไหน ผมเลือกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ ROM นะครับ แบบนี้ แล้วก็ผมจะปรับขนาดภาพตรงนี้ด้วย เพราะว่าหน้าจอของเครื่องเกมมันเล็กนะครับ เราไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดรูปขนาดใหญ่ให้เปลืองพื้นที่ ตรงนี้ก็เลือก สามร้อย แล้วติ๊กตรงนี้ด้วย พอตั้งค่าทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด Run the Scraping กดตรงนี้ มันก็จะทำการเช็คนะครับ ว่ามีเกมอะไรบ้าง พอเจอแล้วมันก็จะดาวน์โหลดให้เราเห็นแบบนี้ เนี่ยดูตรงล็อกตรงนี้ได้ แต่เนี้ยผมกดแค่ดาวน์โหลดของ PlayStation นะ อันเนี้ยมันก็ดาวน์โหลดช้าหน่อยนะครับ เพราะมันดาวน์โหลดทีละภาพ แต่ถ้าเพื่อนๆจ่ายทิปที่ผมบอกว่าหนึ่งยูโรเนี่ย มันก็จะดาวน์โหลดทีละสิบภาพได้เลย ก็จะเร็วกว่าเยอะ ก็ลองมาดาวน์โหลดสักครู่นะครับ ถ้าได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ Final Fantasy แบบเมื่อสักครู่นี้แล้ว แปลว่ามันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกที่เครื่องหมายถูกนะครับ จะกลับมาที่หน้าจอเดิม เดี๋ยวผมกดดาวน์โหลดของ พี เอส พี ด้วย ก็คลิกถูกเหมือนเดิม ปิดโปรแกรมนี้ไปเลยก็ได้นะครับ หลังจากมันดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เมื่อสักครู่ผมเลือกตำแหน่งเก็บไฟล์รูปปกเกมไว้ที่โฟลเดอร์ ROM ใช่ไหมครับ ทีนี้ลองเข้าไปดู นี่ไงไฟล์รูปปกมาแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เอ่อ ย้ายไปเก็บไว้ที่ตำแหน่งเก็บรูปปกของ muOS นะครับ ผมเปิดขึ้นมาอีกแท็บหนึ่ง ซึ่ง muOS ก็จะเก็บไว้ที่นี่ info catalog เราเริ่มจาก PlayStation แล้วกันเนาะ อ่า ที่นี่ แล้วก็บล็อก ก็ย้ายไปนะครับ ไอ้ปังย่ากับปัตตะปองสามเนี่ยเป็นของ พี เอส พี ผมก็เลยไม่ย้ายไป เอาจริงผมเลือกวิธีเก็บปกแบบมักง่ายนะครับ เพื่อนๆควรจะตั้งค่าให้มันเก็บปกแยกโฟลเดอร์ให้เป็นระเบียบมากกว่านี้นะครับ อันนี้ผมทดลองทำให้ดูเฉยๆเนาะ พอนำภาพปกไปใส่ไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ก็ถอดการ์ดกลับไปเสียบที่เครื่อง แล้วดูผลลัพธ์กันนะครับ มาลองดูผลลัพธ์กันนะครับ นี่ก็มีภาพปกขึ้นมาแล้ว สำหรับการใส่สูตรโกงเกมนะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดสูตรมาก่อน โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ GitHub Debetro Database อันนี้นะครับ เสร็จแล้วในหน้านี้ให้คลิกที่โค้ดนะครับ และเลือกดาวน์โหลด zip แบบนี้ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์นี้มาก็กดแตกไฟล์ เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วเราจะได้โฟลเดอร์นี้มานะครับ ก็คลิกเข้าไป เข้าไปที่โฟลเดอร์ cheat นะครับ cht อันนี้ ในนั้นก็คือสูตร จะ Copy หมดเลยก็ได้ หรือว่าเลือกเฉพาะเครื่องเกมที่เราเล่นก็ได้นะครับ ผมก็จะ Copy เฉพาะที่ผมเล่นนะ เนี่ยพวกตระกูลเกมบอย Copy ไปไว้ในการ์ดของเรานะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่ที่ muOS เข้าไป เสร็จแล้วก็ RetroArch แล้วก็ Cheat อันโฟลเดอร์นี้นะครับ เนี่ย เอามาวางแบบนี้ครับ สำหรับสูตรของเครื่องเกม พี เอส พี ก็ดาวน์โหลดที่เว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะใส่ไว้ให้ในช่อง description ก็ทำเหมือนเดิม คลิกที่ปุ่มโค้ดแล้วดาวน์โหลด zip เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราจะได้ไฟล์นี้มานะครับ ก็ทำการแตกไฟล์ เข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็กด copy file change dot db นะครับ สำหรับไฟล์นี้ก็จะไว้ที่เข้าไปที่ muOS Emulator แล้วก็ พี พี เอส เอส พี พี config นะครับ พี พี เอส เอส พี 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 เอส พี Cheats แล้วก็เอาไฟล์มาวางเอาไว้นะครับ แบบนี้แค่นี้เอง เดี๋ยวต่อไปมาดูวิธีเปิดใช้งานสูตรกัน สำหรับการใส่สูตรนะครับ ผมจะเริ่มจาก RetroArch นะ เดี๋ยวผมกดเข้าเกมให้ดูก่อน ตอนนี้ยังไม่มีตัวละครลับนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดสูตรเพื่อปลดล็อกตัวละคร ก็กดเมนูบวก X นะครับ เป็นการเรียก Quick Menu ขึ้นมา เสร็จแล้วไปที่เมนู Cheat เลือก Load Cheat File Replace นะครับ อันนี้ เสร็จแล้วตรงนี้จะมีเครื่องเกมอยู่ เพื่อนๆเล่นเกมของเครื่องเกมตัวไหนก็เข้าไปที่อันนั้นนะ อันนี้เป็นเกมของเครื่อง PlayStation เข้ามาก็จะมีชื่อเกมมากมายเลย เราก็เลื่อนหาชื่อเกมของเรานะครับ อของผมเล่น Chocobo Racing อยู่ ก็กดเข้าไป เสร็จแล้วมันจะกลับมาหน้าจอนี้ ด้านล่างจะมีสูตรอยู่มากมายเลย ก็เลือกเปิดสูตรที่ต้องการใช้งานได้เลยนะครับ ด้วยการกดขวาหนึ่งที่เปลี่ยน off ให้เป็น on แบบนี้ เสร็จแล้วก็เลือก apply change หรือจะกดเปิดตรงนี้ให้เป็น on ก็ได้นะครับ คือกด on ปุ๊บแล้วใช้สูตรทันที เสร็จแล้วก็ย้อนกลับมานะครับ ลองกด resume เกมดู นี่ก็ปลดล็อกตัวละครเรียบร้อย อย่างพวก skill ก็ปลดล็อกให้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูวิธีการใส่สูตรของ พี เอส พี นะครับ ก็กดปุ่มเมนูก่อน เสร็จแล้วเข้าไปที่เมนู Setting นะครับ ไปที่ System นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา นี่ตรงนี้เลือก Enable Cheat ก่อนนะครับ แบบนี้ แล้วกดย้อนกลับมาหน้าแรก ตรงนี้จะมีเมนูชีตเพิ่มขึ้นมาแล้ว ก็กดเข้าไป เสร็จแล้วตรงซ้ายบนก็กดปุ่ม Import From นะครับ แล้วสูตรมันจะขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้อยากใช้สูตรไหนก็เลือกเอาได้เลย เลือกเสร็จแล้วก็กด back กลับเข้าไปในเกม ง่ายๆเนาะ muOS รองรับ PortMaster ด้วยนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆ ให้เราไปที่เมนูแอปพลิเคชันก่อนนะครับ แล้วเลื่อนหา PortMaster อันนี้ กดเข้าไป ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดใช้งานครั้งแรก อาจจะต้องกดติดตั้งก่อนนะครับ แต่นี้พอดีผมเคยกดเปิดไปแล้ว มันก็เลยมาหน้านี้เลย อยากเล่นอะไรก็เข้าไปที่ All Port นะครับ ชอบอันไหนก็กดโหลดมาเล่นได้เลยนะครับ สมมติผมลองโหลดอันนี้นะ ก็กดเข้าไป แล้วก็กด A Install นะครับ นี่เรียบร้อยแล้ว โหลดเสร็จแล้วก็กดออกมาจาก PortMaster นะครับ เข้าไปที่ Explore Content เกมจะอยู่ในนี้นะ ก็กดเข้าไป นี่มีให้เล่นแล้ว อย่างนี้ก็เป็น Stardew Valley Port นะครับ สำหรับคนที่ต้องการต่อหน้าจอภายนอกเล่นหรือว่าต่อทีวีนะครับ ใน muOS จะต้องเปิดใช้งานพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ก่อนนะครับ โดยเข้าไปที่ Configuration เสร็จแล้ว General Setting นี่นะครับ ตรง เอช ดี เอ็ม ไอ Output ก็เลือกสัญญาณภาพที่จะตั้งค่าออกได้เลย ผมแนะนำเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ เสร็จแล้วไปที่ Advanced Setting จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ Audio Output อยู่ ถ้าเกิดเสียงไม่ออกทีวีก็ลองมาปรับดูนะครับ จะมีปรับ External กับ Internal ได้ ตั้งค่าเสร็จแล้วก็กด B Save ออกมาได้เลย ก็จะใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ out ได้แล้ว ความเจ๋งอีกอย่างของ muOS คือมีธีมให้เลือกใช้งานเยอะมากนะครับ ผมเริ่มจากการดาวน์โหลดธีมก่อนแล้วกัน เข้าไปที่เว็บ muos dot dev slash theme นะครับ นี่มันจะเป็นหน้าแบบนี้แล้วเลื่อนลงมา ชอบธีมไหนก็คลิกดาวน์โหลดได้เลย ซึ่งมันมีธีมให้เลือกใช้งานเยอะมากนะครับ เนี่ยดูดิ เยอะจริงๆ ถ้าต้องการดาวน์โหลดทั้งหมด ก็คลิกที่ Complete Theme Archive Download นะครับ แต่ขนาดไฟล์ใหญ่มากนะครับ ประมาณหนึ่งกิกกว่าๆ ผมแนะนำว่ามาเลือกดาวน์โหลดเฉพาะธีมที่อยากได้ตรงนี้ดีกว่านะครับ สมมุติผมเลือกดาวน์โหลดธีมนี้แล้วกัน ก็คลิกดาวน์โหลดไป พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราจะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับ เป็นไฟล์ dot zip นะ ก็ Copy ไปวางไว้ที่การ์ดของเรา ไม่ต้องแตกไฟล์นะครับ ก็กด Copy เอาไปวางไว้ในโฟลเดอร์ Archive อันนี้นะครับ นี่แบบนี้ เสร็จแล้วบนเครื่องเกมของเรานะครับ เข้าไปที่ Application Archive Manager ผมจะติดตั้งธีมที่ผมดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นะครับ ผมลองติดตั้งธีมนี้แล้วกัน ปึ๊บ เสร็จแล้ว ติดตั้งอีกธีมด้วย พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ กด back กลับมา ไปที่ Configuration ไปที่เมนู Theme Picker นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นธีมที่เมื่อกี้ผมเพิ่งติดตั้งนะครับ กับ Dot Matrix Green ด้วย สมมุติจะเอาธีมนี้ก็กด A Select ไป เนี่ย เรียบร้อยแล้ว ง่ายใช่ไหมครับ ในการใช้งาน Moonlight บน พี ซี จะต้องติดตั้งโปรแกรม Sunshine ก่อนนะครับ สำหรับวิธีการติดตั้ง Sunshine ผมขอแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปนี้นะครับ หลังจากติดตั้ง Sunshine เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอเราเปิดขึ้นมามันจะมีหน้าต่าง Command Line แบบนี้เด้งขึ้นมานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุด ตรง Complete ยู พี เอ็น พี Port Mapping ให้ดู ไอ พี address ตรงนี้ไว้นะครับ กลับมาที่บนเครื่องเกมของเรานะครับ ไปที่เมนู Application เราเลือกไปที่ Moonlight ไปที่เมนู Connect นะครับ ไอ พี address กรอกค่า ไอ พี address ของ Sunshine นะครับ กรอกเสร็จแล้วก็เลือกเมนู Done ไปที่เมนู Pair นะครับ กด A เพื่อเชื่อมต่อ มันจะบอกหมายเลขพินนะครับ อย่างอันนี้ หกเจ็ดศูนย์แปด ที่หน้า Sunshine เราก็คลิกไปที่เมนูพินนะครับ พิมพ์ลงไป แล้วกด Send ที่หน้าจอ muOS ก็จะขึ้น Successfully Pair นะครับ แบบนี้ หลังจาก pair เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิก Reload App แบบนี้ แล้วกด Back กลับมาแล้วกด Play นะครับ จะมีให้เลือกระหว่าง Steam กับ Desktop อ่า ผมลองกด Desktop ดู เนี่ยครับ ก็จะเห็นหน้าจอของ พี ซี แล้ว เวลาจะเล่นเกมก็เข้าไปที่ Steam นะครับ บน พี ซี เราก็ต้องมี Steam ด้วยเนาะ เวลาเล่นก็เข้ามาที่ Steam นะครับ แล้วก็เปิดเกมที่อยากเล่นได้เลย อ่า เดี๋ยวผมลองเปิด Puyo Puyo Tetris นะครับ
Sega! Tetris.
สามารถใช้ปุ่มที่เครื่องเกมเล่นได้เลย เวลาจะออกจาก Moonlight ก็กดปุ่ม แอล อาร์ บวก Select Start พร้อมกันนะครับ สำหรับ Moonlight ก็ประมาณนี้ คิดว่าคงไม่งงกันนะครับ หวังว่าหลังจากเพื่อนๆดูคลิปนี้จบ ถ้ายังมีคำถามสงสัย ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าผมรู้ก็จะมาตอบให้ คลิปนี้ไปละ สวัสดีครับ